ทำไมผู้ชายถึงตัดสินความรักด้วยเรื่องเพศอะคะ
หมายความว่าถ้าไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์จะแสดงว่าไม่รัก
แสดงว่าไม่รักค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้องตั้งใจจะถามมันนั้นใช่ไหมครับทำไมว่าถ้าเราปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายแล้วเขาหาว่าเราไม่รักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แสดงว่าเราไม่รักเขา ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นรักจริงหวังแต่งดูแลเรามาดีตั้งแต่เรียนหนังสือช่วยเหลือการเรียนทำงานทำการพอถึงตอนแต่งตอนนั้นโอเคใช่ไหมครับ โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนเป็นแฟนกันเขามาขอเนี่ยแล้วบอกว่ารักฉันต้องเป็นของฉันนี่เรามีสิทธิ์ปฏิเสธใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ พยายามปฏิเสธหน่อยนะครับ เพราะว่าการศึกษาวิจัยบอกว่าวัยรุ่นหญิงรุ่นปัจจุบันไม่ค่อยยอมปฏิเสธเลยครับกลัวเขาไม่รักครับ เพราะฉะนั้นจึงมีคำถามที่น้องเขาถามว่าทำไมผู้ชายมองเรื่องเพศหรือเรื่องการมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนั้นว่าเรื่องความรัก เราจะต้องนั่งมองก่อนว่าผู้ชายนั้นเขาเกิดมาทำไมนะครับธรรมชาติสร้างผู้ชายออกมาเป็นเจ้าพ่อแห่งการเจริญพันธุ์นึกออกไหมครับเป็นเครื่องจักรแห่งการเจริญเผ่าพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายทุกคนถ้าไม่ได้รับการสอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมหิริโอตัปปะธรรมะคือพูดง่ายๆไม่สอนให้เป็นคนดีเนี่ย ก็จะไม่มีความยับยั้งชั่งใจ เจอผู้หญิงที่ไหนก็จะขอมีเพศสัมพันธ์ไปหมดเหมือนกับสัตว์นึกออกไหมครับ เพราะคุณเห็นไหมครับสุนัขบนถนนเวลาเจอตัวเมียมันก็ ตัวเมียก็หันก้นให้โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเขาเชิญเราก็ไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าถ้าเขาเชิญแบบนั้นแปลว่าสัญชาตญาณในสมองเขาก็คิดอยู่แค่นั้นใช่เปล่าครับ เราคงต้องสั่งสอนเขาสักนิดหนึ่งว่าถ้าจะเป็นมนุษย์คิดนะคิดได้แต่อย่าเพิ่งทำเก็บไว้ได้ความรักอาจจะรอไม่ได้แต่เรื่องเซ็กเนี่ยมันรอได้โดยคุณธรรมของคุณถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบสำหรับน้องก็คือถ้า ใช้ธรรมชาติอย่างเดียวโดยไม่ได้มีการสั่งสอนเล่าเรียนให้เป็นคนดีผู้ชายเจอผู้หญิงที่ไหนก็เป็นแบบนั้นแต่ผู้ชายที่ดีๆไม่ได้มองแบบนั้นนะผู้ชายดีๆมองรักจริงๆรักแล้วอยากจะอยู่ใกล้ชิดรักจะอยู่ร่วมกันมีอนาคตที่ไกลแต่เมื่อถึงตอนที่สังคมยอมรับแล้วพ่อแม่ยอมรับแล้วใครๆยอมรับแล้วตอนนั้นก็เกิดอารมณ์ได้ถูกต้องไหมครับ โอเคครับนั่นเป็นคำตอบครับว่าไม่ใช่ผู้ชายทุกคนเป็นแบบนั้น
รักคืออะไร